เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Honkai Impact Beta Test เวอร์ชัน ห้าจุดแปด แล้วนะครับ ซึ่งวันเนี้ย จะมาตั้งใจรีวิวตัวละครตัวใหม่ให้เลยแล้วกัน เป็นตัวละคร SP ล้วนๆเลยในพลังจิต แต่โจมตีเป็น กายภาพ เดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกันว่าเป็นตัวละครตัวใหม่แน่ เป็นน้องที่สลับทาสีนี่เองเนี่ยแหละ ชื่อกรีกรีเซลกรีโซเลยแล้วกัน ยังอ่านอังกฤษยังไม่ค่อยเก่งอะแต่ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับผม ทีนี้ อาวุธ อาวุธประจำตัวก็จะมีเอลิเชียนแอสตรานี่แหละ นี่คืออาวุธประจำตัวของมันเลยละกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นอาวุธ เอ ของมันด้วยละกันเนี่ย ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของอาวุธ ที่ยังไม่แปลเป็น อี เอ็กซ์ ก่อนเลยละกัน อืม โอ้สะสมค่าเลือดไหล ห้าจุดสี่ หน่วยเลยเนี่ย ทีนี้เราไปดูไอ้นี่ดีกว่าตอนแปลเป็น อี เอ็กซ์ จากเมื่อกี้ ห้าจุดสี่ อันนี้ก็เป็น แปดจุดเก้า ความเสียหายกายภาพนี่ก็เปลี่ยนนะ คอมโบถ้าไม่ตายเขาหมดอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ตัวละครทันทีสร้างความเสียหายกายภาพให้ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องเล่นกับตัวละคร แต่ทีมกายภาพล้วนๆไม่รู้ว่าจะใช้กับทีมกายภาพได้หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้สติกมาจริงๆถามว่ามีแนะนำไหม มันก็มีแนะนำอยู่อ่ะ จริงๆอ่ะสติกมาต้องใส่เซตนี้ของมันอ่ะ แต่ตัวตัว beta test อ่ะเขายังไม่ได้ให้เซตนี้มา ต้องรอไปก่อนจนกว่าทาง beta เขาจะให้มาให้ แต่ถ้าเป็นพวกมือใหม่เขาแนะนำให้ใส่เซตนี้ดีกว่า เป็นเซตของเทเรซ่า อออจินออริ ออจินไปก่อนเป็น บนปานบนปานกลางปานล่างอะไรพวกนี้นั่นแหละ ส่วนอาวุธมันก็ต้องใช้นี้ไปก่อนไฟแองเจลไปก่อนนะ อาวุธสี่ดาวแก้ขัดไปก่อน เออไม่นั้นมันก็มีอาวุธตัวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า Silver Reaper เนี่ย จะถามว่าใช้ได้หรือเปล่า มันก็น่าใช้ได้สำหรับแบบ ที่ไม่มีอาวุธประจำตัวมันนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นตัวละคร SP ล้วนๆอ่ะ ก็แนะนำให้เอาอาวุธ เอลิเชียแอสตาไปดีกว่า แล้วสามารถนำไปแปลเป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ ได้ทันทีเลยละกัน skill สติกมา ตอนนี้เราต้องรอทาง ตัว beta ให้ส่งสติกมาประจำตัวของมันมาก่อนเลย เราดูทีมที่แนะนำอ่ะ โอ้ยก็มีทีมแบบกายภาพอยู่ตัวหนึ่งจินตนาภาพอยู่ตัวหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะลองมาทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ ทีมแนะนำสองตัวนี้ให้เลยแล้วกันว่าสองตัวเนี่ยจะ work หรือไม่ เอาละ หลังจากที่เรามาดูรายละเอียดของตัวละครตัวใหม่แล้วอ่ะ ทีนี้ถ้าทำการเข้าไปที่ ดี พี เอส Check เลยละกัน เราเลือกตัวละครไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละ จะขอทดลองเป็นอาวุธที่ยังไม่แปลงเป็น เอ ก่อนเลยละกัน ไป เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มาดูตอนถ้าเปิดเกมด้วยจะเป็นอย่าง อ่า เอา หอกมาส่งลงถึงพื้นด้วยนะ สวยงามจริงๆ เอ้ย ท่าเดินเหมือนของเทเลซ่าเลย เอ้ย แล้วแต่ไม่ใส่รองเท้าด้วยนี่นะ มือ มือขวาถือภูกัน มือซ้ายถือจานสี อ่า หยิบภูกันมา มาจุ่มสี ทา เอ๊ะ ไม่มีกระดาษด้วย <laughs> ลอยอยู่นั่น <laughs> เอาละ ทีนี้เราเข้าไปที่ที่ในนี้ ในทดสอบ ดี พี เอส เลยละกัน วางกางเขน อ๋อ วางกางเขนก็เหมือนกับทำไอ้นี่นี่หว่า เขาเรียกว่า skill หลบเลย แต่ว่าดูกางเขนดิ สีน้ำออกมาจากกางเขนล้วนๆเลย กางดูว่าหลังจากที่วางกางเขนดูก็มีสีสันสวยงามนะ เดี๋ยวขอวางอีกรอบหนึ่งละกัน อ่า พอวางเสร็จแล้วมันก็จะติดค่าสถานะหลบให้เลยละกัน ตี นี่ นี่คือท่าตีของมันเลยใช่ไหมเนี่ย คล้ายๆเหมือนไอ้ดูโรนโดจักรกลเลย ถ้าอารมณ์นะ ขอกดใช้สิ ถ้าไม่ตายนะกัน หยิบภูกันจุ่มสีแล้วก็ทา อืม โอ้โห พื้นหลังสวยเลยเนี่ย เฮ้ย สวยสวยจริง เดี๋ยวลองขอกดอีกรอบดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ กดอีกรอบหนึ่งดิ มา ทา ป๊าดเรียบร้อย สีสวยไหมล่ะ <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ไปดูอาวุธ อี เอ็กซ์ เลยละกัน ผมขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะ เพื่อ ไปดูเป็น อาวุธต่อไปที่เลื่อนขั้นเลยละกัน เอาละ ทีนี้ก็จะทำการเปลี่ยนอาวุธแล้ว ทีนี้จะมาทดลองใช้เป็นของ อี เอ็กซ์ ไปเลยละกัน ที่เลื่อนขั้นเป็นหกดาวไปเลยละกันเด้อ มา เปลี่ยนเรียบร้อย เข้าไปกันเลย เอ๊ะ มาส่งถึงที่ ไม่รู้ว่า เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวห้าดาวตัวนั้นน่ะ หลังจากที่เราวางอ่ะ มันก็จะติด เอ่อ สถานะไอ้ skill หลบให้เลยละกัน แต่พอตอนไปเป็นเองไม่รู้ว่ามันจะติดให้หรือเปล่า ลองลองวางดูดิ อ่า ก็ยังติดให้อยู่เหมือนเดิม แต่แค่ให้ความเสียหายกายภาพแบบพอสมควร ให้เยอะอยู่นะ เดี๋ยววันไหนจะลองมาทดลองเล่นกับทีมกายภาพดูดีกว่า แต่ว่าตัวละครตัวนี้มันก็เป็นแค่พลังจิตนั่นแหละ แต่เป็นตัวละครซับไง ขอวางรอบหนึ่งเลยแล้วกัน เอ สีน้ำออกมาจากกางเขนด้วย ขอบวกถ้าไม่ตายเลยแล้วกัน นี่ ตี นี่ แต่เมื่อกี้ตอนที่มันล่างดาบพื้นน่ะมันก็ยังแบบดูช้าไปนิดนึงนะ แต่ตัวดูดูน่าจะดูดน่าจะทันใจมากกว่านะ ตัวสแตนหลังอะ <laughs> ตีปาด อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะทาสี ปาดเหมือนเดิม <laughs> เหมือนปาดสีใส่กลางอากาศเลย โอเค ขอจบ การรีวิวตัวละครตัวนี้ให้เลยแล้วกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้ ขออนุญาตกลับไปอยู่หน้านี้นะ อืม ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแล้ว ที่สามารถเอามาเล่นซับ หรือว่าเอามาทำกับ คิว ที อี กับเพื่อนในทีมได้ เอาละก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไปด้วยดีแล้วละกัน เดี๋ยวไว้ไปเจอกันคลิปหน้าเรื่องการจัดทีม แล้วก็เรื่อง คิว ที อี อะไรพวกนี้นั่นแหละ แล้วก็จะมีคลิปอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับเนื้อหา Beta Test เวอร์ชัน ห้าจุดแปด นั่นแหละ เดี๋ยวขอจะสรุปเลยละกันนะ อ่ะทั้งหมดนี่เป็นแค่เนื้อเนื้อหา Beta เท่านั้น แต่ยังไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จริงอย่างเป็นทางการได้ เพราะเนื่องจากว่าต้องรอเซิร์ฟเวอร์จริงอย่างเป็นทางการก่อนถึงจะชัดเจนได้ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Honkai Impact Beta Test เวอร์ชัน ห้าจุดแปด ละกัน บ๊ายบาย